เผยสินสอดที่เวียร์มอบให้กับวิกกี้ อลังการงานสร้างสุดๆ วันที่ 17 กรกฎาคม สำหรับพระเอกหนุ่มมาดหล่อเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้ควงแขนแฟนสาวนอกวงการ วิกกี้ เข้าสู่ประตูวิวาห์สุดชื่นมื่น โดยหนุ่มเวียร์ได้สวมใส่ชุดสูทสีเทาสุดเนี้ยบ เข้ากับชุดของวิกกี้ ที่เลือกเป็นชุดไทยสีขาวบริสุทธิ์ พร้อมใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขจนล้นออกมา ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของคู่บ่าวสาวป้ายแดง รวมไปถึงคนในครอบครัว ญาติและเพื่อนๆ ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดี อีกทั้งยังเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้กันอย่างคับคั่ง ทั้งนี้พื้นที่ในงานนั้นถูกเนรมิตให้คล้ายกับสวนหลังบ้านตามที่เวียร์และวิกกี้ต้องการ เพราะอยากให้คนที่มาร่วมงานรู้สึกประทับใจอบอุ่น และสบายใจเหมือนได้มาพักผ่อน ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีการออกมาเผยข้อมูลอีกว่า หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เพิ่งซื้อคฤหาสน์หลังใหม่ ย่านกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ไว้เป็นเรือนหอหลังแต่งงานกับวิกกี้ และที่ไม่ธรรมดา เพราะเรือนหอนี้อยู่ในหมู่บ้านหรู ย่านกรุงเทพกรีฑา บ้านสุดทันสมัยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น เท่าที่ทราบมาว่าราคาเปิดขายเริ่มต้นที่ 35-90 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com